พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ขึ้นชื่อว่าความทุกข์แล้ว เกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้น
โอ้โห แกดูปริมสิ
ถ่ายแต่กับผู้ชายดูรูปนี้
โอ้โหเห็นหน้าเงียบๆอย่างนี้
ถ้าถามว่าความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั้น จะให้ปฏิบัติอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสการปฏิบัติไว้อย่างสรุปว่า เมื่อเห็น สักว่าเห็น เมื่อได้ยิน สักว่าได้ยิน เมื่อสัมผัส สักว่าได้สัมผัส ให้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น อย่าได้ไปเกิดรักหรือเกิดเกลียดเข้า แล้วสติปัญญามาทันที
โอ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีหลังระวังระวังหน่อยนะ
และจัดการไปตามที่ถูกที่ควร นี่คือ หัวใจของการปฏิบัติ